ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ รอชูเสื้อฮาแวสตรวจร่างกายกับเชลซีไร้ปัญหา ไค ฮาแวร์ทซ์กองกลางคนเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นผ่านการตรวจร่างกายกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามการเปิดเผยของบิลสื่อชั้นนำของเมืองเบียร์ หลังจากมีข่าวกับหลายต่อหลายทีมในที่สุดมันก็เหลือเพียงเชลซีที่ถูกมองว่ามีโอกาสได้ฮาแวร์ทซ์ไปร่วมทัพซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าสิงโตน้ำเงินครามบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวกับเลเวอร์คูเซ่นได้แล้วโดยจะอยู่ที่เบื้องต้น เก้าสิบ ล้านปอนด์และมีเงื่อนไขที่เชลซีจะจ่ายเพิ่มหากดาวเตะชาวเยอรมันทำผลงานได้ตรงตามเงื่อนไขบางอย่าง ทั้งนี้บิลเผยว่าฮาแวร์ทซ์รับการตรวจร่างกายไปตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วโดยตอนนี้เหลือเพียงการดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายบางอย่างให้เสร็จสิ้นเท่านั้นซึ่งยอดทีมแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็น่าจะประกาศปิดดีลอย่างเป็นทางการได้ในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ด้วย อันโตนิโอ รูดิเกอร์หวังว่าการโน้มน้าวไค ฮาแวร์ทซ์ให้ย้ายเข้าสู่เชลซีจะลงเอยด้วยดีจากที่เคยมีส่วนช่วยเกลี้ยกล่อมติโมแวร์เนอร์มาแล้วคนหนึ่ง ฮาแวร์ทซ์เดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติเยอรมนีในวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่การย้ายตัวสู่สิงห์บลูของเขาใกล้ที่กลายเป็นจริงแล้ว รูดิเกอร์ก็เดินทางไปร่วมทัพอินซีเหล็กเช่นกันและเขาก็หวังว่าจะไม่มีอะไรพลิกโผ ทุกสิ่งดำเนินไปด้วยดีกับแวร์เนอร์ดังนั้นผมก็มีส่วนช่วยเหลือละและผมก็หวังว่าตอนนี้จะได้ผลอีกนะกับฮาแวร์ทซ์รูดิเกอร์ให้สัมภาษณ์ แวร์เนอร์เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าคำพูดของรูดิเกอร์ทำให้เขาตัดสินใจย้ายเข้าสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ หัวหอกทีมชาติเยอรมนีบอกไว้ว่าไม่มีใครให้คำปรึกษากับผมได้ดีไปกว่าเขาแล้วล่ะ ผมถามเขาว่าสโมสรเป็นยังไงสภาพแวดล้อมเป็นยังไงโค้ชเป็นยังไง เขารู้สึกดีกับทุกอย่างเลยแต่ก็คงเป็นเรื่องแปลกนะถ้าเขาพูดอะไรที่ต่างไปจากนั้น เขาพูดแต่คำชมเขาบอกว่าเมืองมันยอดเยี่ยมและอยู่ที่นี่มีแต่ความสุขถือว่ามีประโยชน์แหละที่ได้คุยกับเขาและเขาก็ช่วยการตัดสินใจของผม เดอะมิเรอร์แท็บลอยด์อังกฤษ ระบุว่าเชลซีไม่มีความต้องการขายเอ็นโกโล กองเต้กองกลางจอมขยันหากได้เงินน้อยกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสประสบปัญหาการเจ็บเล่นงานตลอดซีซั่นที่ผ่านมาและมีข่าวว่าแฟร้งค์ แลมพาร์ดอาจตัดสินใจขายเขาเพื่อแลกเงินเข้าสโมสร มีกระแสข่าวลือออกมาว่าอินเตอร์มิลานอยากได้ตัวกองเต้ไปร่วมทัพเนื่องจากอันโตนิโอ คอนเต้อยากร่วมงานกับอดีตนักเตะของตัวเองอีกครั้ง กระนั้นรายงานระบุว่าสิงห์ไฮโซตั้งค่าตัวของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีเอาไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน เงินจำนวนดังกล่าวถือว่ามากกว่าที่เนรัสซูรีพร้อมจ่ายเกือบสองเท่าเพราะมีรายงานก่อนนี้ว่าพวกเขาอยากยืมตัวมาพร้อมทำออปชั่นซื้อขาดที่ สี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ เมสัน เมาท์มิดฟิลด์อนาคตไกลของเชลซียอมรับไม่สามารถเข้าใกล้เตียโก้ อัลคันตาร่าสตาร์เป้าหมายของลิเวอร์พูลได้เลย หลังทีมสิงห์บลูของเขาเป็นฝ่ายปราชัยไปแบบหมดรูปต่อเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เมาท์ซึ่งก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดเต็มตัวในทีมชุดใหญ่ของเชลซีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาออกมายอมรับในความเก่งกาจของบรรดาผู้เล่นทีมเสือใต้บอกเป็นประสบการณ์ที่ดีที่จะทำให้ตัวเขาแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต บาเยิร์นมิวนิกมีผู้เล่น world class ที่น่าเหลือเชื่ออย่างมากอย่างเลวันดอฟสกี้ คิมมิช และเตียโกในแดนกลางที่ผมแทบไม่สามารถเข้าใกล้เขาได้เลยเมาท์กล่าวกับสปอร์ตไบเบิล พวกเขาถ่ายบอลไปทั้งทีมอย่างรวดเร็วเมื่อคุณต้องมาเจอกับผู้เล่นอย่างนี้คุณจะรู้สึกเลยว่าจะหยุดพวกเขาได้อย่างไร มันคือความจริงที่ทำให้ผมรู้ว่านี่คือฟุตบอลในอีกระดับที่คุณอยากไปให้ถึงมันทำให้ผมมุ่งมั่นทำงานอย่างหนักเพื่อไปให้ถึงระดับนั้นให้ได้ มันเป็นบทเรียนที่หนักอึ้งแต่เราได้ประสบการณ์ล้ำค่ากลับมาเยอะมากและเราจะแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน จากนั้นในรอบแปดทีมสุดท้ายบาเยิร์นไปไล่ถล่มบาร์เซโลนาต่ออีกแปดต่อสองก่อนผ่านลียงเข้าไปพิชิตปารีสแซงต์แชร์กแมงได้แชมป์ยุโรปมาครองในที่สุด ใครบ้างอินเตอร์เตรียมดึงสามแข้งเชลซีหวนร่วมงานคอนเต้ อันโตนิโอ คอนเต้นายใหญ่ของอินเตอร์มิลานมีแผนจะดึงตัวสามนักเตะเชลซีเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ประกอบด้วยเอ็นโกโล กองเต้ เอเมอร์สัน พาวมิเอรี และโอลิวิเยร์ ชิรู โดยทั้งสามคนเคยร่วมงานกับอันโตนิโอ คอนเต้มาก่อนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงปี สองพันสิบหกถึงสองพันสิบแปด โดยในปัจจุบันอนาคตของทั้งสามคนยังไม่มีความแน่นอนกับสิงโตน้ำเงินครามว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ในฤดูกาลหน้า ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสิงห์บลูได้ติดป้ายราคาของเอ็นโกโล กองเต้เอาไว้ที่ราว แปดสิบ ล้านปอนด์ และทางงูใหญ่เองก็พร้อมจะกระชากตัวกองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้ไปร่วมงานกับคอนเต้อีกครั้ง ส่วนเอเมอร์สันแบ็กซ้ายส่วนเกินของทีมดูเหมือนจะมีโอกาสย้ายออกจากทีมมากที่สุดหลังจากการมาของเบนชิเวลทำให้โอกาสในการลงสนามของเขายิ่งน้อยลงไปอีกด้านโอลิเวีย ชิรูอาจจะยังพอมีอนาคตกับทีมหลังจากเพิ่งจะต่อสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีพร้อมกับสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมา เสริมโหดบอลปรับราคาแชมป์เชลซีถีบแมนยูร่วง ร้านภูเมืองผู้ดีเริ่มวันกับการเสริมทีมของเชลซีล่าสุดดันให้เป็นเต็งสามแชมป์พรีเมียร์ลีกแทนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังเป็นเต็งหนึ่งตามมาด้วยลิเวอร์พูล ทีมของแฟร้งค์ แลมพาร์ดได้ฮาคิมซิเยกติโมแวร์เนอร์ติอาโกซิลวาและเบนชิเวลมาร่วมทีมแล้วแถมกำลังจะได้ไคฮาแวสกองกลางดาวรุ่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นรายต่อไปอีกด้วยทำให้ร้านภูเมืองผู้ดีขยับขึ้นมาเป็นเต็งสาม ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหล่นจากเต็งสามไปเป็นเต็งสี่หลังยังไม่ได้นักเตะมาเสริมทัพโดยมีแค่ดอนนี่ฟาเดเบกกองกลางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่น่าจะมาเข้าถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในเร็วๆนี้ อัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพั ยี่สิบเอ็ด อันดับหนึ่งแมนซิตี้ แปดต่อสิบเอ็ด อันดับสองลิเวอร์พูล สองต่อหนึ่ง อันดับสามเชลซี สิบเอ็ดต่อหนึ่ง อันดับสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบสองต่อหนึ่ง อันดับห้าอาร์เซนอล สี่สิบต่อหนึ่ง อันดับหกสเปอร์ หกสิบหกต่อหนึ่ง อันดับเจ็ดเลสเตอร์ หนึ่งร้อยต่อหนึ่ง เท่ากันกับวูฟแฮมตัน อันดับเก้าเอเวอร์ตัน หนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่ง อันดับสิบลีดส์ยูไนเต็ด สองร้อยต่อหนึ่ง อันดับสิบเอ็ดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ห้าร้อยต่อหนึ่ง เท่ากันกับเซาท์แฮมป์ตัน นิวคาสเซิล เวสต์แฮม คริสตัลพาเลซ ไบรตัน และเบิร์นลีย์ อันดับสิบแปดแอสตันวิลล่า หนึ่งพันต่อหนึ่ง เท่ากันกับฟูลแลม เวสต์บรอมวิช เจ็ด หัวหอกชื่อกระชอนที่ย้ายมาดับกับเชลซี หนึ่ง เฮอร์นัน เครสโป หัวหอกทีมชาติอาร์เจนตินาย้ายมาจากอินเตอร์มิลาน ที่เขาสามารถทำผลงานได้อย่างสุดยอด ด้วยดีกรีการเป็นดาวซัลโวของเซเรีย แต่การมาเชลซีผลงานของเครสโปก็กลับอยู่ในขั้นพอใช้เท่านั้น จนในที่สุดเชลซีก็ต้องปล่อยกลับเซเรียให้เอซีมิลานและอินเตอร์มิลานยืมตัว ที่ทำให้เขากลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง สอง อันเดร เชฟเชนโก เจ้าของรางวัลบอลลงดอร์ย้ายมาร่วมทีมเชลซีด้วยความต้องการของโรมัน อับราโมวิช เจ้าของทีม ซึ่งดูเหมือนโชเซ่ มูรินโญ่กุนซือในขณะนั้นจะไม่เห็นชอบสักเท่าไหร่ เชว่าต้องเจอกับฝันร้ายที่ดินแดนอังกฤษเมื่อไม่สามารถปรับตัวได้ รวมถึงยังบาดเจ็บอยู่หลายครั้ง จนทำได้แค่ยิงไป เก้า ประตูจากการลงเล่น สี่สิบแปด เกมในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น สาม เฟอร์นันโด ตอเรส เชลซีได้สร้างสถิติกระชากตอเรสหัวหอกเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลในเวลานั้นเข้าทีมด้วยจำนวนเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิติค่าตัวแพงสุดของเกาะอังกฤษ สี่ เคลาดิโอ ปิซาโร ปิซาโรย้ายมาร่วมทีมเชลซีหลังจากทำสถิติยิงไป เจ็ดสิบเอ็ด ประตูจากการเล่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นัดให้กับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเขาก็เป็นอีกคนที่ประสบปัญหาปรับตัวไม่ได้ตลอด สามสิบเอ็ด เกม ปิซาโรยิงไปได้เพียง สอง ประตูเท่านั้น ก่อนที่สุดท้ายแล้วหัวหอกตำนานทีมชาติเปรูจะย้ายกลับไปเล่นในบุนเดสลีกาที่คุ้นเคยกับแวร์เดอร์เบรเมนที่เพิ่งแขวนสตั๊ดไปในปีนี้นี่เอง ห้า ราดาเมล ฟาลเกา ฟาลเกาคือหัวหอกแถวหน้าของโลกตอนที่เล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดและโมนาโก แต่ก่อนที่จะมาล้มเหลวกับเชลซี เขาก็ล้มเหลวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกมาก่อนหน้าแล้ว หัวหอกทีมชาติโคลอมเบียใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการรักษาอาการบาดเจ็บและยิงได้เพียงหนึ่งประตูเท่านั้นจากการเล่นสิบนัดให้เชลซี หก กอนซาโล อิกวาอิน อิกวาอินประสบความสำเร็จมากมายทั้งตอนเล่นให้กับเรอัลมาดริด นาโปลีและยูเวนตุส ก่อนที่เชลซีจะยืมตัวเขามาในช่วงกลางฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า เจ้าของฉายาเอลปิปิต้ายิงไปได้เพียง ห้า ประตูเท่านั้นจาก สิบแปด เกม จนสุดท้ายเชลซีตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดและปล่อยกลับยูเวนตุสไป เจ็ด อัลวาโร โมราตา โมราตาคือหัวหอกระดับท็อปรายล่าสุดที่ย้ายมาล้มเหลวกับเชลซี แม้ตอนอยู่กับยูเวนตุสและเรอัลมาดริดก่อนหน้านี้จะฟอร์มดีมากๆก็ตาม ตลอด เจ็ดสิบสอง เกมกับเชลซีหัวหอกทีมชาติสเปนก็ยิงไปได้เพียง ยี่สิบสี่ ลูกเท่านั้น ทั้งที่มีโอกาสหน้าปากประตูอย่างมากมาย จนที่สุดแล้วทีมดังในพรีเมียร์ลีกก็ต้องยอมเลหลังขายเขาให้แอตเลติโกมาดริดแบบยอมขาดทุน สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Official เอซีมิลานขยายสัญญาสลาตันอิบราฮิโมวิช เอซีมิลานยักษ์ใหญ่แห่งศึกเกาโชเซเรียบรรลุข้อตกลงขยายสัญญาสลาตันอิบราฮิโมวิชกองหน้าวัย สามสิบแปด ปีชาวสวีเดนออกไปอีกหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อย Official โอ เอ็ม เซนฟรีนากาโตโมะ โอลิมปิกมาร์เซเปิดตัวยูโตะนากาโตโมะฟูลแบ็กชาวญี่ปุ่นวัย สามสิบสาม ปีแบบฟรีเอเย่นหลังเจ้าตัวหมดสัญญากับกาลาตาสรายในเตอร์กิชซูเปอร์ลีก Official เบติสเซ็งเคลาเดียบราโว เรอัลเบติสบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาเคลาเดียบราโวนายทวารชาวชิลีวัย สามสิบเจ็ด ปีแบบฟรีเอเย่นภายใต้สัญญายาวหนึ่งปีหลังเจ้าตัวหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อย Official กายารียืมตัวรัสวานมารินพร้อมออปชั่นซื้อขาดกายารีแห่งศึกเกาโชเซเรียบรรลุข้อตกลงคว้าตัวรัสวานมารินมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีทีมชาติโรมาเนียจากอาแจ็กซ์ร่วมทัพภายใต้สัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลโดยมีออปชั่นซื้อขาดที่มูลค่าราว สิบ ล้านยูโร โดยกองกลางรายนี้เพิ่งย้ายจากสตองดาลีแอสไปร่วมทัพยักษ์ใหญ่แห่งศึกเอเลดิวิซีเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมูลค่า สิบสองจุดห้า ล้านยูโรทว่าลงสนามให้กับต้นสังกัดไปเพียง สิบเจ็ด นัดเท่านั้นเมื่อรวมทุกรายการ Official แอนโทนี กอร์ดอนขยายสัญญากับเอเวอร์ตัน แอนโทนี กอร์ดอนมิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีชาวอังกฤษจรดปากกาต่อสัญญากับต้นสังกัดเอเวอร์ตันออกไปอีก ห้า ปีเป็นที่เรียบร้อยหลังเจ้าตัวเดบิวต์ประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกให้กับทัพท็อฟฟี่สีน้ำเงินเป็นซีซั่นแรกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมากับสถิติลงสนามในลีกสูงสุด สิบเอ็ด นัด ข่าวฟุตบอลยุโรปคืบหน้าอนาคตเมสซี่ โทนี่ไฟรซาแคนดิเดตประธานสโมสรคนใหม่ของบาร์เซโลนาแสดงความคิดเห็นผ่าน โก ดอท คอม ระบุว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ลิโอเนลเมสซี่จะไม่เปลี่ยนใจในการตัดสินใจบอกลาถิ่นคัมป์นูซัมเมอร์นี้โดยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต้นสังกัดถัดไปของเขาจากเหตุผลที่มีเป๊ปกวาร์ดิโอลาอดีตนายใหญ่กุมบังเหียน ขณะที่ อี เอส พี เอ็น รายงานอ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดที่ไม่เปิดเผยชื่อชี้ว่าบอร์ดบริหารของทัพอาซูกรานาเชื่อมั่นว่าเงื่อนไขเดียวที่เมสซี่จะย้ายสังกัดแบบไร้ค่าตัวในปีนี้ก็คือการที่เขาจะต้องงดเว้นการลงสนามในซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างสิ้นเชิงจากการตีความเงื่อนไขในสัญญา และ Evening Standard สื่ออังกฤษเผยแพร่คำให้สัมภาษณ์ของอัลเบโต เฟร์นันเดสประธานาธิบดีอาร์เจนตินาที่ต้องการให้เมสซี่ย้ายกลับไปค้าแข่งกับอดีตต้นสังกัดในอาร์เจนตินาของเขา ข่าวฟุตบอลยุโรปอินเตอร์จ่อเลหลังเอริกเซนมุนโดเดปอร์ติโบสื่อในสเปนรายงานว่าอินเตอร์มิลานภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอ คอนเต้แสดงท่าทีพร้อมปล่อยตัวคริสเตียนเอริกเซนมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กวัย ยี่สิบแปด ปีออกจากทีมในซัมเมอร์นี้แม้ว่าเจ้าตัวเพิ่งจะย้ายจากท็อตแนมฮอสเปอร์มาสวมยูนิฟอร์มเนรัสซูรีเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยมูลค่าราว ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ก็ตาม ข่าวลิเวอร์พูลหัวเลี้ยวหัวต่ออนาคตมาโกกรูยิช เดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าเจอร์เกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลอยู่ระหว่างช่วงชั่งน้ำหนักการตัดสินใจอนาคตของมาโกกรูยิชมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีชาวเซอร์เบีย ว่าจะเก็บกองกลางรายนี้เป็นตัวเลือกในแผงมิดฟิลด์ต่อไปหรือไม่ โดยอีกทางเลือกหนึ่งคือการขายกรูยิชออกจากทีมถาวร โดยมีมูลค่าราว ยี่สิบ ล้านปอนด์ท่ามกลางการจับตาอย่างใกล้ชิดของแฮร์ธ่าเบอร์ลินสโมสรที่ยืมตัวแข้งรายนี้ไปใช้งานตลอด สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา ข่าวลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรุกหนักยื่นเจรจาดีลเตียโก้โก ดอทคอม สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตั้งโต๊ะเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกในดีลเตียโก้ อัลคานตาร่ามิดฟิลด์ทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบเก้า ปีเป็นที่เรียบร้อย แต่จากการเรียกค่าเหนื่อยมูลค่ามหาศาลของแข้งรายนี้กลายเป็นปัญหาที่ทำให้ปีศาจแดงไม่อาจปิดดีลดังกล่าวลงได้ ทั้งนี้เตียโก้ตกเป็นข่าวหนาหูกับลิเวอร์พูลตลอดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงที่ผ่านมาทว่าจนถึงเวลานี้อนาคตของเตียโก้ยังไม่มีความชัดเจนใดๆเมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับทัพเสือใต้กำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผีแดงเล็งอูปาเมกาโน อี เอส พี เอ็น รายงานอ้างอิงจากแหล่งข่าวใกล้ชิดไม่เปิดเผยชื่อระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งที่จะคว้าตัวดาโยอูปาเมกาโนเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวฝรั่งเศสสังกัดอาร์เบไลป์ซิกเป็นเป้าหมายลำดับถัดไปหลังจากปิดดีลดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางจากอาแจ็กซ์ที่กำลังจะเปิดตัวในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้โดยรายงานดังกล่าวชี้ว่าอูปาเมกาโนมีค่าฉีกสัญญามูลค่า สี่สิบสอง ล้านยูโรซึ่งจะมีผลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผีแดงพร้อมปล่อยลินการ์ดและเปเรล่า เดลิเมลสื่อแดนผู้ดีเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะปล่อยตัวเจสซี่ลินการ์ดและอันเดรสเปเรล่าออกจากทีมในซัมเมอร์นี้หลังจากที่พวกเขาจ่อจะปิดดีลดอนนี่ฟันเดอร์เบกเต็มทีเพื่อเปิดทางให้กับแข้งใหม่ในแดนกลางของทีมโอเลกุน่าโซชา ข่าวอาร์เซนอลเซบายอสจ่อขยายสัญญายืมตัวไอ้ปืนใหญ่การ์เดียนสื่ออังกฤษรายงานว่าอาร์เซนอลใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวดอนนี่เซบายอสมิดฟิลด์ชาวสเปนวัย ยี่สิบสี่ ปีสังกัดเรอัลมาดริดด้วยสัญญายืมตัวต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล ข่าวเชลซี เชลซีใกล้ไปดีลไคฮาแวส เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์การ์เดียนสื่ออังกฤษรายงานว่าแม้ไคฮาแวสวันเดอร์คิดวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติเยอรมันจะรายงานตัวกับต้นสังกัดสตุตการ์ดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวใกล้ที่จะเปิดตัวกับเชลซีในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ภายใต้ดีลมูลค่ารวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ